กราบสวัสดีครับพี่น้อง ว่าไปมื้อนี้ปู่เดือนชัยสิเขียนเลขลาวให้พี่น้อง เขียนเลขลาวให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาในระหว่างนางรำก็รำไป ปู่เขียนให้พี่น้อง เห็นนำกันจ้าจ้า ลงล่างแล้วพี่น้อง ลงล่างแล้ว
มันเห็นหยังอยู่
เอาต่อพี่น้อง ต่อ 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 อันนี้กำลังสิเขียนเลขลาวเด้อพี่น้องเด้อ ลาวมื้อนี้ ลาวมื้อนี้พี่น้อง เอาคักๆ เด้อปู่เด้อ เอาคักๆ เด้อ ลาวพัฒนามื้อนี้ 35 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ 35 แล้วพี่น้อง 405 พี่น้อง 735 405 735 405 เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง เห็นคลิปนี้เฮงมันมาเด้อพี่น้องเด้อ